ค่ะและจุดที่ดิฉันกำลังยืนรายงานอยู่ในขณะนี้นะคะเป็นพื้นที่สวนปาล์มน้ำมันและสวนยางพาราค่ะซึ่งยังคงถูกน้ำท่วมขังอยู่อีกในขณะนี้นะคะแม้หลายพื้นที่ของจังหวัดตรังขณะนี้สถานการณ์จะเริ่มคลี่คลายและกลับเข้าสู่ภาวะปกติกันบ้างแล้วแต่พื้นที่แห่งนี้สวนยางพารารวมไปถึงสวนปาล์มน้ำมันยังคงได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอยู่ค่ะดังภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะแสดงให้เห็นว่าน้ำยังคงมีปริมาณสูงอยู่อยู่ที่ระดับ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรค่ะซึ่งทำให้พื้นที่สวนปาล์มน้ำมันแห่งนี้ยังคงได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดตรังค่ะ
สถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดตรังขณะนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มคลี่คลายแล้ว หลังจากนี้ทางจังหวัดก็ได้เร่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำรวจความเสียหาย ในส่วนของพื้นที่ทางการเกษตรนั้นได้รับผลกระทบ แปด อำเภอ มีเกษตรกรขอรับความช่วยเหลือ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ครัวเรือน แบ่งเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนถูกต้อง สามหมื่นสามพันแปดร้อยแปด ครัวเรือน และเกษตรกรที่ไม่ขึ้นทะเบียน เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ครัวเรือนโดยสวนยางพาราและสวนปาล์มน้ำมันที่เห็นอยู่นี้อยู่ในพื้นที่ตำบลโคกยางอำเภอกันตังจังหวัดตรังค่ะซึ่งขณะนี้ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่บ้างหากสังเกตจากลำต้นของยางพาราจะพบว่ามีร่องรอยขณะที่น้ำท่วมสูงสุดอยู่ที่สองเมตรแม้น้ำจะลดลงแล้วแต่ชาวสวนยางพาราก็ยังคงกรีดยางไม่ได้เนื่องจากยังคงมีน้ำท่วมขังและถ้วยสำหรับใส่น้ำยางก็ได้จมหายไปกับกระแสน้ำโดยเกษตรกรต้องจัดหาอุปกรณ์ดังกล่าวใหม่ทั้งหมดและหากไม่มีฝนตกลงมาซ้ำเกษตรกรก็จะกรีดยางได้ในเร็ววันอย่างไรก็ตามรัฐบาลก็ได้มีมาตรการออกมาช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรผู้ประสบภัยโดยให้ความช่วยเหลือเยียวยาเป็นเงินด้านพืชประมงและปศุสัตว์ครัวเรือนละ สามพัน บาทช่วยเฉพาะด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้นค่ะรวมไปถึงการพักชำระหนี้สินและการขยายเวลาชำระหนี้สินแก่เกษตรกรและมาตรการฟื้นฟูอาชีพสนับสนุนปัจจัยการผลิตและองค์ความรู้เพื่อการปรับตัวต่อภัยพิบัติ
สำหรับพี่น้องประชาชนที่พื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหายจากอุทกภัยนะคะรวมไปถึงทางด้านพืชประมงและปศุสัตว์ค่ะสามารถติดต่อขอรับการช่วยเหลือได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านของท่านได้นะคะซึ่งทางรัฐบาลก็ได้มีมาตรการออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้แล้วในขณะนี้ค่ะอนันตชัยพรหมเกื้อถ่ายภาพศิราวดีสิริรัตน์ทีมข่าว เอ็น บี ที ตรังรายงานจากจังหวัดตรังค่ะช่วงนี้กลับเข้าสู่สถานี